ครับวันนี้พามาเดินโครงฝ้านะครับผม ก็ เดินโครงฝ้านะครับเป็น บ้านสวนนะครับผมเป็นตัวนี้เป็นโรงจอดรถนะครับที่เคยลงไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็ได้ปิดข้างๆไปแล้วก็จะทำฝ้าภายในที่เก็บของนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาชมกันว่าการหาลายระดับยังไงนะครับในการทำฝ้าข้างบนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาชมกัน ตอนนี้ก็ เราวัดแล้วถ่ายระดับขึ้นมาแล้วนะครับผมเราจะเอาหนึ่งเมตรก็ได้นะครับจากพื้นขึ้นมานะฮะผมแล้วก็ดีดเตารอบเลย ตอนนี้ผมใช้แค่แปดสิบเซนนะครับผม แปดสิบเซนรอบหมดเลยนี่เป็นระดับออฟนะครับผมเป็นระดับที่ตรงแล้วนะครับผมก็ดีดดีดเตาไว้รอบเลยนะครับผม แล้วก็ ส่วนฝ้าข้างบนนะครับผม ก็เราจะเอาลงจากเหล็กคานตัวนี้นะครับผม เหล็กคาน เหล็กคานนี้ประมาณห้าเซนห้าเซนนะครับผมนี่ฮะผมเตาก็ดีดไปแล้วนะครับผม ก็ระดับ จากเส้นเส้นแดงนั้นมาลงมาถึง ถึงเส้นแดงนี้นะครับผมเส้นระดับออฟตัวนี้นะครับผม ก็ จะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับผม เมตรเจ็ดสิบ ก็ ทุกมุมให้เท่ากันหมดเลยนะครับผมเราก็ใช้ซีไลน์นี้นะครับผมซีไลน์ตัวนี้ก็ตัด ตัดมาเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับผมให้เราทาบไปเลยนะครับผมเนี่ย ทาบไป เนี่ยนะครับผม ทาบไปนะครับผมไม่ต้องใช้ตลับเมตรนะครับผมให้เราวัดตลับเมตรแค่เที่ยวเดียวแล้วก็ตัดซีไลน์มาวางนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเสมอ ข้างบนแล้วก็ขีดข้างบนเลยนะครับผมทุกตัว ทุกมุมนะครับผม ระดับความสูงก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมตามมุมนะครับผมตามเส้นออฟต่างๆนะฮะ นี่นะครับผม ระดับมันจะง่ายกว่าเราดึงตลับเมตรนะครับผมใช้ซีไลน์ตัดก่อนนะครับผมตลับเมตรเราวัดแล้วดึงลำบากเดี๋ยวมันจะขยับเลื่อนออกมานะครับ นี่ครับก็หลังจากหาระดับเสร็จแล้วนะครับผม ก็ขั้นตอนที่สองนะครับผม ก็ตีฉากนะครับผม ฉากก็เสมอเสมอปักเตาที่ดีดข้างบนนะครับผม เสมอเตาเลยนะฮะ เตาที่ดีดรอบข้างนะครับตีฉากก่อนรอบหนึ่งเลยนะครับผม ตามเส้นเตาเลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาชมการตีฉากนะครับผม นี่ก็จะเป็นซีไลน์นะครับผม ซีไลน์นะครับ เป็นโครงนะครับผม ตัวนี้เป็นเราทำเป็นโครงนะฮะ นี่ฮะให้เรางอแบบนี้นะครับผม งอแบบนี้นะครับผมก็ตียึดกับผนังนะครับ เป็นโครงเมนเลยนะครับผมตัวนี้ นี่ฮะวิธีงอง่ายๆนะครับผม นี่ฮะ งอแบบนี้ก่อนนะครับผมให้เราหักลงเลย เนี่ยกดลงไปเลยนะครับผม เนี่ยแบบนี้นะครับตัวนี้มันจะยึดกับผนังเลยนะครับผมแล้วก็ตีตะปูนะครับ ตีตะปูเดี๋ยวค่อยชมกันนะครับผมการวางโครงโครงซีไลน์นะฮะ นี่นะครับผมเป็นการยึดโครงนะครับผม เมนตัวนี้ความห่างตอนนี้ผมใช้แค่แปดสิบเซนนะครับผมความห่างเพราะว่าพื้นที่ห้องเล็กนะครับผม เลยใช้ประมาณนี้นะครับปกติใช้หกสิบหรือเจ็ดสิบนะครับผมแต่ห้ามถึงเมตรหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถ้าห่างเกินไปมันจะจะทำให้สามารถโครงจะแอนได้นะครับผม นี่ ก็ยึดจากหลังคาเลยนะครับผมใช้ ใช้เหล็กฉากยึดนะครับผมแล้วก็ซีลายเศษซีลายที่เหลือนะครับไม่ต้องใช้ลวดนะครับผมใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมแข็งแรงเหมือนกันนะครับผม เนี่ยฮะ ก็กำลังไล่ยึดแล้วก็ ส่วนแปรที่ใช้นะครับผมความห่างอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับผมแปรแปรโทษที่วิ่งแนวนอนเนี่ยนะครับผมสี่สิบเซนนะครับความห่าง นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมทำโครงฝ้าวันนี้นะครับผม ก็ เหลือแต่ยิงแผ่นนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามตอนยิงแผ่นอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ฮะผม ระดับก็ระดับก็เป๊ะเลยนะครับผม นะฮะ ขึ้นไป นี่นะครับผม นี่กำลังช่างนะครับผม หลังใส่กิ๊บอยู่นะครับผมก็เสร็จแล้ว นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ